ขอให้คลิปนี้ผู้คนเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างอัศจรรย์ใจ ผู้คนได้เรียนรู้ชีวิตของข้าพเจ้า และเปลี่ยนแปลงชีวิตกันฉับพลันทันใด สามวันเจ็ดวันขอให้พวกเขาได้รับรู้การเปลี่ยนแปลงชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการเงินการงานความรักความสุขสุขภาพการแบ่งปันคืนสู่สังคม ขอให้พวกเขาตระหนักรู้ ข้าพเจ้ายินดีอโหสิกรรมให้แม้วันนี้เขาจะไม่ชอบข้าพเจ้า แต่วันหน้าเขาจะได้มาเปลี่ยนแปลงกับคลิปของข้าพเจ้าอย่างแน่นอน ทุกคลิปที่ข้าพเจ้าทำขอให้ฟ้ารับรู้ดินรับทราบสะเทือนเลื่อนลั่นไปทั้ง สิบหก ชั้นฟ้า สิบห้า ชั้นดิน สิบสี่ ชั้นบาดาล ฟ้าดินอำนวยอวยพร เปิดทาง แม้แต่ประตูทั้งสามโลก รับรู้รับทราบโดยทั่วกัน ด้วยจิตอันเป็นบุญกุศลนี้ข้าพเจ้าขอน้อมนำทุกบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป ให้กับเทวดาฟ้าดินทุกสรรพสิ่งทุกสรรพสัตว์ผู้คนมากมายทั่วโลก ได้สัมผัสสะเทือนเลื่อนลั่นกับสิ่งที่ข้าพเจ้าทำขอให้เขาได้รับผลบุญแม้แค่เพียงอนุโมทนาบุญก็ขอให้ได้รับผลบุญตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป ข้าพเจ้าไม่มีสิ่ง